สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณกันก่อนนะคะ เป็นเช่นไรบ้างนะ ชาวราศีเมษ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ พลังงานหลักตัวตนของคุณนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะแบบ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็มั่นคงนะคะ คือตอนนี้ตัวคุณก็น่าจะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะเนี่ย อืม พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เอ่อ เซนส์ดี เซนส์แม่นยำนะคะ แล้วก็การเงินก็ดีมากนะ อืม ขอดูแปดดาบหน่อยสิ โอเค ความรักนะคะในช่วงนี้ก็ เหมือนเป็นความรักที่อยู่ในช่วงของโรแมนติกนะคะ รักกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ หรือคุณเจอคนที่ คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแล้วก็ได้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่คุณแบบ อยากจะให้เป็นคู่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอดูราชินีพระจันทร์หน่อย อ่ะ เด็กถือ ไม้นะคะ บางคนความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ถูกใจคุณก็ได้นะ อืม มีความรักแหละนะคะ ดูมีความสุขนะคะ มีกำลังใจในการทำงาน การใช้ชีวิตนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวราศีเมษก็ได้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ามีอำนาจในการสั่งการได้นะคะ เป็นนักการเมืองก็ได้ โอเค มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง สามดาบ ห้าดาบ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีวัยที่แตกต่างกันได้ด้วย คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิจัยนะคะ คิดค้นนะคะ คนที่โลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ บางท่านบางคนเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ย นกมองว่าเขาอยากเจอคุณนะคะ คนคนนี้ คุณหรือเขาอาจจะมีกำแพงที่สูงในเรื่องของความรักนะคะ นะ เปิดใจยากด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ แล้วก็มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาสนใจคุณมากนะคะ อยากเรียนรู้คุณมากขึ้นกว่านี้อีก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ เป็น ความรักที่เขาปรารถนาที่จะได้เจอนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วย เขาสนใจคุณมาก เขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบใครได้คุณไปเป็นแฟนอะโชคดีมากอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็ อยากได้คุณอะไรประมาณนี้นะซึ่งเขาก็อยากที่จะชนะใจคุณด้วยเช่นกันนะคะเนาะอืม สองดาบ โทษทีค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาจริงจังกับคุณนะอ่าเขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะมีโอกาสในชีวิตมากมายอ่ะเขาตั้งแต่มาเจอคุณเนี่ยเขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครเลยนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยแหละคือหนึ่งเดียวที่เขาปรารถนานะคะเหมือนเขาไม่ได้ขนขวายที่จะไปไปตามหาใครอีกแล้วนะคะคุณคือที่สุดคือคนที่เขาปรารถนานะคะอ่า เขารักคุณนะคะแล้วก็เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆเลยนะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็เพียบพร้อมมากๆอย่างที่บอกว่าเขายังคิดอีกนะว่าถ้าใครได้คุณไปครอบครองอ่ะโคตรโชคดีเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ วิดีมากเลยนะขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะนะเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยมีพลังงานของ เดวิลขึ้นมานะคะเนาะอืม คือมีความหวงแหนในตัวคุณนะคะเหมือนเขาอยากจะผูกมัดกับคุณนะคะมีทั้งเรื่องของความหึงหวงความเสน่หานะคะแรงดึงดูดที่เขามีให้กับคุณถ้ายิ่งอยู่ห่างไกลกันนะเขายิ่งกังวลใจนะคะเนาะคนคนนี้คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะเขาอยากเจอคุณตามที่เขาเคยพูดหรือรับปากคุณไว้นะ อ่ารอเวลานะคะรอเวลาแล้วก็โหยหาคุณมากๆเลยถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนกว่าเขาจะรีบแบบ ผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณอะนะขึ้นไพ่แบบนี้เนาะเพราะว่าดวงชะตาของคุณขึ้นไพ่สี่ไม้นกมองว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะไปถึงขั้นแบบมั่นหมายแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะเพราะคนคนนี้เขาอาจจะทนไม่ไหวแล้วที่แบบว่าต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือ เขาอยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักครั้งนี้ชัดเจนนะคะให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ นกขอดูค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นเช่นไรบ้างคะ ในอนาคตนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณ Judgment นะคะหนึ่งดาบก็คือทุกอย่างจะจะชัดเจนละนะว่าจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นพลังงานของชาวราศีสิงห์อ่า มีคนเก่ากลับเข้ามาด้วยนะคะบางคนนะมีคนเก่ากลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนคนนี้แหละนะคะ ที่เข้ามาขอโอกาสจากคุณนะแต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่านะคะนกว่าคนคนนี้ เขาเขาจะชนะใจคุณได้ถ้าคุณเคยเสียใจกับความรักมานะคะคนคนนี้จะทำให้คุณอะ อยากที่จะมีความรักนะคะ เอ่อ เขาจะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจในความรักครั้งนี้ เขาจะทำทุกอย่าง เขาจะสู้นะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่มีในความรักครั้งนี้เลย เขาเป็นคนดื้อนะคะ เขาดื้อที่จะรักคุณนะคะ นกบอกเลยนะ ขึ้น Knight of Swords เนี่ย เขาจริงจังแล้วเขาก็ตั้งใจละว่าเขาจะมาเจอคุณ เขาจะทุ่มเทกับความรัก ระหว่างคุณและเขาเท่านั้นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าคนคนนี้ต่อให้มีใครเข้ามานะคะ เขาก็จะแบบรักเดียวใจเดียวรักแต่คุณเท่านั้นนะคะ เขามีความพึงพอใจในความรักครั้งนี้สูงมาก ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันมากมายขนาดไหนนะคะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติอารมณ์ภาษานะคะ หลายๆอย่างที่แตกต่างกัน แต่เขารู้สึกว่าเป็นความต่างที่ลงตัวนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยจะแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักครั้งนี้เลยค่ะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาได้อยู่เคียงข้างกันนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับ ชาวราศีเมษบ้างคะ สิบไม้นะคะ อ่า เขาจริงจังนะเนี่ย ไพ่บอกแล้วก็เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณสูงมากนะคะ อ่า ใช่เลยแหละ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lover นะคะ กับสี่ไม้ตรงเนี้ยนะ คุณกำลังจะได้เจอกับคู่ที่เขารักคุณแบบ เขาทุ่มเทแล้วก็พยายามกับคุณมากๆอ่ะ เออ เขาจะหลงไหลคุณ เขาจะรักคุณมากๆนะคะ เนาะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่ากลับมานะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของ Twin Flame นะคะ คือ แยกย้ายกันไปเพื่อเติบโต เพื่อที่จะกลับมาเจอกันในเวลาที่ดีที่สุด อ่า คุณทั้งคู่อาจจะเติบโตในเรื่องของความรักแล้วนะคะ นะ อ่า ก็ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณคนนี้เขาจริงจังกับคุณ เขารักแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณ นกขอดูสำหรับคนโสดค่ะ ขออนุญาตเก็บนะคะ คนโสด ชาวราศีเมษค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สองดาบค่ะคนโสด พลังงานตัวตนของคุณ คิดถึง คิดถึงความมั่นคงนะคะ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวคุณเองนะอาจจะเคยเสียใจนะคะ ผิดหวังกับความรักมามากมายจน กลัวนะ จนกลัวกังวลใจนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องของความรัก คุณอยากได้รักที่ดี ความรักที่จริงจัง แล้วก็ มั่นคงอะไรอย่างนี้นะคะ ในความรู้สึกนะ อ่า เคยเสียใจผิดหวังนะคะกับความรักมาจนทำให้ตัวคุณเนี่ย ปิดประตูหัวใจก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะขอดูว่าจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาบ้างไหมนะว้าวพลังงานได้เหมือนกันเลยนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยมีคู่ คนโสดก็ได้เหมือนกันนะขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะเนี่ยคุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะในช่วงนี้เจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้นะอ่าสถานที่ที่มีเครื่องดื่มนะคะผ่านครอบครัวผ่านสังคม อ่าคุณจะได้จะมีคนเข้ามาชอบมาสนใจคุณนะคะสำหรับคนโสดนะ นกมองว่า จะมีคนเข้ามาชอบคุณแหละ อ่าโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆเหมือนเขาอาจจะแบบ เข้ามาตื้อคุณชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ อ่า อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะอ่าแต่หนึ่งในนั้นจะมีคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่ โอกาสใหม่ๆนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ เป็น ความรักที่มั่นคงได้ในอนาคตนะอ่าคุณอาจจะเจอกับคนที่เด็กกว่าคุณนะคะหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคนโสดเนี่ย ความรักที่ดูแบบ พึงพอใจนะคะดูเหมือนตัวเขาเนี่ยก็พยายามกับเรามากๆนะคะเป็นฝ่ายเข้าหาเรานะตัวเราเองอาจจะ เฝ้าดูสถานการณ์นะคะว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้เป็นไปได้หรือเปล่านะคะด้วยความที่คุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะหรือตัวคุณเนี่ย เคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมานะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รีบในเรื่องของความรักคุณค่อยๆที่จะเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆนะ แน่นอนนะคะคุณและเขามีความแตกต่างกันท้ายที่สุดค่ะนกมองว่าคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะว่า คุณจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเขานะคะคุณจะได้เป็นตัวเองคุณจะรู้สึกว่า เอ่อไม่เหนื่อยที่อยู่ในความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นความรักที่แบบ เข้าอกเข้าใจกันนะคะเนาะอ่า คนโสดนะคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่อาจจะมีวัยที่แตกต่างกันนะคะหรือคนคนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อคนในอดีตชาติก็ได้ถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้นะคะคนที่โสดมานานนะ คุณจะไม่โสดแล้วนะคะคุณจะเอ่อมีคนเข้ามา รักคุณนะคะมาเปลี่ยนความคิดคุณทำให้คุณอยากที่จะ มีความรักครั้งใหม่ค่ะคุณโสดนะโอ้ยพลังงานดีมากๆเลยก็ขอให้คุณนะคะสุขสมหวังเจอกับความรักที่คู่ควรกับคุณทุกๆท่านเลยนะคะเนาะโอ้โหพลังงานดีมากคนโสดคุณกำลังจะมีความรักนะคะแล้วก็เป็นความรักที่สุดแสนโรแมนติกด้วยนะเอ่อบางคนเนี่ยโสดมานานก็นกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุ้มเหลือเกินที่คุณจะเปิดใจนะ คุณจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกใจฟูนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นดวงของเราเองนะ สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ